ทำไมมหาเถรสมาคมต้องเล่นงานพระต้นด้วยครับกับคนที่สอนถูกต้องมึงก็ไปถามมหาเถรสมาคมนะกูก็ไม่รู้จะตอบยังไงกูไม่อยากวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้นะ ถูกก็ว่ากันไปตามถูกถูกผิดก็ว่ากันไปตามผิด มึงไปโค่นล้มมหาเถรสมาคมไม่ได้หรอกเขาอยู่ยงคงกระพันด้วยตำแหน่งหน้าที่และอำนาจ ไม่ใช่ด้วยพระธรรมนะด้วยอำนาจ กูพูดแค่นี้แหละให้มึงพิจารณาตามหลักธรรมใครพูดตามธรรมคนนั้นถูกต้องใครไม่พูดตามธรรมแต่เอาคำหน้าเข้ากลมขี่กูไม่เห็นด้วย กูไม่ได้โทษมหาเถรสมาคมนะมหาเถรสโมทมามาสมาคมทำตามพระธรรมทำตามพระวินัยก็มี แต่หลายอย่างที่ไม่ทำตามพระวินัยแต่ทำตามอำนาจหน้าที่ของตนที่ผิดจากหลักคำสอนหรือหลักพระวินัยของพระพุทธเจ้าก็มีเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นพระอาจารย์ต้นสอนถูกก็ตั้งมากมายแต่ไม่หยิบประเด็นถูกขึ้นมาแต่ไปจับเอาประเด็นผิดมา ซึ่งกูไม่เห็นด้วยเลยกับการกระทำแบบนี้ มันทุเรศทุลังคนออกมาช่วยกันบอกสอนธรรมะพระพุทธเจ้าผิดเป็นเรื่องๆไปก็ตำหนิเขาไปเป็นเรื่องๆเขาไม่ถูกต้องเรื่องไหนก็ตำหนิเขาเรียกเขาเข้าไปคุยว่าผิดยังไงอธิบายชี้แจงขยายความอธิบายซึ่งกันและกันในฐานะของการเป็นสัตบุรุษ ในฐานะของการเป็นพระภิกษุสงฆ์ซึ่งขูดเกลากิเลสคุยโดยอรรถธรรมโดยอรรถโดยโดยหลักโดยหลักธรรมหลักวินัยกัน ไม่ใช่เอาอำนาจหน้าที่มาเป็นตัวบังคับคนให้ทำตามตัวเองมันใช้ไม่ได้อีกหน่อยอำนาจหน้าที่เหล่านี้จะทำลายพระวินัยกูจะบอกให้ไม่สนใจเอาพระวินัยไม่เอาพระวินัยมาใหญ่ไม่เอาพระวินัยมาเป็นใหญ่แต่เอาอำนาจราชศักดิ์ของตัวเองมาเป็นใหญ่ ใช้ไม่ได้นะพระอาจารย์ต้นทำดีมากมายทำไมไม่มีใครเยินยอสรรเสริญหรือชื่นชมกูเห็นพอเวลาเขาผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยออกมาด่าเขาแต่เรื่องดีๆไม่พูดถึงเขา กูมหัศจรรย์เรื่องนี้มากเลยทั้งๆที่พระพุทธเจ้าพูดว่ายังไง คนใดก็ตามที่เป็นสัตว์ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ยต้องรู้จักตำหนิ ติติงตามธรรมและต้องรู้จักสรรเสริญตามธรรมตามฐานะหน้าที่การเวลาแต่ละบุคคล ไม่ใช่ติอย่างเดียวไม่สรรเสริญเลยไม่ใช่ไม่ใช่สรรเสริญอย่างเดียวไม่ติเลยต้องทั้งติและสรรเสริญคู่กันไป แต่สิ่งที่กูเห็นที่เขาทำกันคืออะไรติอย่างเดียวไม่มีสรรเสริญเลย ด่าอย่างเดียวไม่มีชมเชยเลย มันผิดปกติและอย่างนี้อีกหน่อยพระที่ไหนที่ต้องการจะเผยแผ่ธรรมะพระพุทธเจ้า จะมีที่ไหนกล้าออกมาพูดธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า จะมีใครที่ไหนกล้าพูดออกมาพูดธรรมะพระพุทธเจ้าว่าอะไรถูกอะไรผิด กูจะกูจะบอกให้ว่าพระอาจารย์ต้นเนี่ยพูดธรรมะดีๆหลายเรื่องมาก และทำให้คนตื่นรู้ทำให้สังคมของวัยรุ่นเนี่ยตื่นรู้ตื่นธรรมกันมากมายมหาศาล ทำให้วัยรุ่นเนี่ยมาสนใจในการพิจารณาเห็นร่างกายว่าไม่ใช่ของเราเห็นว่าเป็นความอนัตตาอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นทุกอย่างว่ามีการเกิดขึ้น เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเสื่อมสลายแตกทำลายไปเป็นธรรมดา เนี่ยปัญหา แล้วคนอย่างเงี้ยออกมาสอนให้คนเนี่ยได้ยินได้ฟังธรรมะพระพุทธเจ้ามากขึ้นแต่ดันไปห้ามเขาดันไปขวางเขา กูมหัศจรรย์มากเลยไปนั่งด่าเขาอะไรว่าผิดก็ผิดไปซิก็เตือนกันไปเรื่องเป็นเตือนเตือนเป็นเรื่องเรื่องไปไม่ใช่เอามาตีข่าวให้กระโพให้กระพือเป็นเรื่องใหญ่ทำให้คนกำลังสอนธรรมะอยู่ทั้งที่สอนถูกต้องด้วยกลับกลายไปไปกบเขาไปปิดเขาไว้ไม่ให้เขาสามารถขึ้นมาสอนธรรมะได้ไปตีเขาไปกระแทกเขาทำให้เขาเนี่ยล้มลง ไม่อยากจะมีกำลังใจในการขึ้นมาสอนธรรมอีกต่อไปก็มีแต่พวกปัญญาอ่อนที่ขึ้นมาสอนเดรัจฉานวิชาเสกเป่าเลขยันสะเดาะเคราะห์ต่อชะตากูไม่เห็นเถรสมาคมจะขยับตัวในการไปเสกเป่าเลขยันเลย นั่นนะพระพุทธเจ้าห้ามโดยตรงแต่ไม่ไปบอก ทำไมอ่ะทำไมไม่ไปทำกันกูไม่เห็นมีกฎอะไรระเบียบออกมาเลยไม่เห็นชูพออะไรอำนาจเงินมันเยอะเหรอ เราต้องดูตามเหตุตามปัจจัยนะกูเห็นผิดกันทั้งประเทศไปหมดเนี่ยวัดวาอารามสร้างเทพเทวาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเขียนมือเขียนยันกูเห็นเต็มประเทศไปหมดไม่เห็นมีขยับร่างกายกันเลยมหาเถร หรือกรมศาสนาอะไรเนี่ยสำนักพุทธอะไรเนี่ยกูไม่เห็นออกมาเลยอ่ะ ไหนอ่ะ กูไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามกูไม่ได้ปรามาสว่าร้ายแต่กูพูดตามจริงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่เห็นขยับเลย แต่พระอาจารย์ต้นออกมาสอนธรรม ออกมาสอนธรรมอย่างถูกต้องตามหลักคำสอนให้คนเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแต่กลับออกมาตำหนิตีติงอาจารย์พระอาจารย์ต้นว่าสอนธรรมไม่ถูกต้องทำให้คนหลงผิด แต่สิ่งงมงายไร้สาระพระเครื่องเอ่ยสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเอ่ยลงน้ำหน้าทองเอ่ยเสน่ห์เลขยันเอ่ยทำน้ำมนต์พ่นน้ำหมากเอ่ยอาบน้ำมนต์เอ่ยกูเห็นแต่ละวัดแต่ละวัดเนี่ยทำกันบานตะไทยเถือกไปหมดแต่ไม่มีใครไปเรียกปฏิติง ไม่เห็นมหาเถรสมาคมออกประกาศว่าพระรูปนี้ทำไม่ถูกพระวัดนี้ทำไม่ถูกต้องโดนลงโทษ ต้องโดนมหาเถรสมาคมลงโทษสั่งสอนกูไม่เห็นทำเลย ตรงกันข้ามกันไปหมดคนสอนธรรมะโดนด่าแต่คนทำเดรัจฉานโดนเดรัจฉานวิชาโดนยกยอสรรเสริญ มันปัญญาอ่อนอะไรกันในโลกทุกวันนี้มันปัญญาอ่อนอะไรกันกับคณะสงฆ์ทุกวัน